ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มาแล้วออเดอร์กะเพรา6จานนะ FC นี่นะคะ
เจ้าขี้ลายอยู่แล้ว
<laughs>
ผู้ใดบอกเจ้าเจ้าให้ได้หูอยู่ติดในว่าเจ้าขี้ลาย
ตอนนี้นะป้าไทยบ้านก็กำลังตำนะคะ รู้สึกว่านะจะมี ทีมช่างมาสั่งกะเพรา6จานนะคะ มีไข่ดาวด้วยไหมย่า
มีค่ะ
โอ้มีไข่ดาวด้วยนะคะ วันนี้มีออเดอร์ผัดไทยด้วยนะ ผัดซีอิ๊วด้วยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะลุงช่างสั่งแล้วก็ต้องรอก่อน เพราะว่าต้องให้ลูกค้าก่อนนะคะ
บ่ผิดนะ
หนูตำแล้วปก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 นะหนู FC
นี่ป้าบ้านเราจะทำกะเพรา6 จานนะคะทุกคน
โอ้ออเดอร์นะออเดอร์นะมาแล้วออเดอร์มาแล้ว
ไปวะ
6จานออเดอร์มาแล้ว6จาน
ว่าพ่อได้ไปเพราะว่า
ตำพริกก่อนฮะอันดับแรกป้าชาวบ้านตำพริกก่อน ต่อไปก็จะเป็นการขั้นตอนของการทอดไข่ดาว
บ้านคือเก่า
อ่ะนะมีผ้ากันเปื้อนมีผ้าปิดปากพร้อมนะพี่น้อง เนี่ยจุดไฟแล้วนะ ตอนนี้ป้าก็จะมาดูนะ เนี่ย เราก็มาแอบดูนะ FC แอบดูออเดอร์นะแอบดูออเดอร์นะทอดไข่ดาวฮะ
เห็นหน้าแต่เช้าว่า
ก็ไปธุระมาแต่เช้าเลยมันจะไปกินเลย
สร้างว่า
มันตื่นแต่เช้าหมดเลย
เช้า
นั่นนะคะ นะยูทูบเบอร์ก็ต้องจับกล้องด้วยนะถ่ายคลิปตัวเองด้วยนะฮะ
นี่อาการดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ช่างก็จะมากินข้าวแล้วนะฮะ
เจ้าน่ะมันออกจากคู่ได้หรอบ่น้ำท่วมดังนั่นน่ะ
บอกนะว่าทำไมเราถึงมีแรง
นี่นะคะลูกค้า นี่ลูกค้ามาแล้ว6จาน เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ นี่นะคะ
บ้านได้ยังอ่ะ
กำลังทำอยู่ค่ะ
กินได้นะ
กับข้าวแบบนี้นะคะทุก
กับข้าวป้าแตนนะ
อาหารป้านะคะทุกคนไข่ต้ม
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยกี่ฟองเนี่ย
ยาย แล้ว
5 ฟอง
พวกเจ้าก็จะเห็นว่า ค่อยหน้ากลมขึ้นทุกวันวันนั้นไม่ใช่
<laughs> เอ้ย
หน้ามันต้องเรียวเหมือนไข่
เออใช่ใช่
มันไม่กลมมันต้องเรียวค่ะทุกคน
อย่าว่าหน้ากลมแม้หน้าเรียวเนาะ
ต้องเรียว เรากินแต่กินไข่วัน เช้า2 ฟองเที่ยง2 ฟองเย็น2 ฟองใส่ซอสแม็กกี้ค่ะทุกคน
โอ้แซ่บหลายแต่ก่อนเด้อถ้ายังไม่ได้กินเจนะ
แซ่บหลายนะคะทุกคนเมื่อเช้ายาชีก็คั่วไข่ให้
จะลดหุ่นบ่
บาดนี้มันบ่หูรสชาติ
จะลดหุ่นบ่
มันบ่หูรสชาติก็เลยยาชีเอาเกลือมาใส่เกลือ กันซองไปแล้วคุณบ่
เจ้ากินเกลืออีกแล้วนะ
สุดท้ายกันซองไปแล้วคุณบ่ได้
เอากะปิออกจากมือเล่าเลยได้จ้ะอาชีเอ้ย
กันซองไปแล้วคุณบ่ได้นี่
เกลือไม่เอาเมื่อกี้ก็เอาเกลือ
เกลือกระยิบ
โอ้เรามาดูไข่ดาวป้าไทยบ้านกำลังจะลงกระทะแล้วงานนี้ ต้องรอน้ำมันนะ ต้องให้เดือดใช่ไหมคะเราถึงจะใส่ไข่ลงไป นะ ตอนนี้นะก็มาฝั่งนี้ต่อนะฮะเอ้าดูวิธีการถ่ายคลิปนะคะของ YouTube นะฮะนี่ฮะช่องย่าชิ
ยาชี ไปผิดทางแล้ว
ให้หนัง
อย่านะ
ย่าชิ
รับผิดชอบนะ
อะไร
ตรงโน้นอ่ะ
<laughs> ดู
โอ้แม่ความ
น่าน
ไม่ค่อยเอาลงแบบนี้เอาค่อยเอาลงแบบนี้เอา
แม่ความ อะไรนี้
นี่ฮะ
เอาหน่อยได้
นี
ตีกับเอฟแบบนี้
่
เจ้ามูจัง ท่วมนะเท่ากระเท่าก็คือ
เสือ หิวหลายเลยกินแกงมะม่วงละบาดเนี่ย
นะไข่ดาว
มันเสีย
ไม่ทัน
นะคะ
มาไม่ทันเขากิน
ไข่ดาวลูกแรกมาแล้วโอ้โหสวยมากเลย
โอเคทุกคนก็
อ๋อพี่น้องนี่เขาเรียกว่าไม่ต้องให้แบบมันกรอบมากนะฮะ
เย็นนี้ เรามาร้องเพลงกันนะคะวันนี้ตั้งต้นจันทร์อีกวันหนึ่งนะคะ
นี่เสร็จแล
ลุงจะไป้พักเพราะว่าลุงจะไป
ว
มันเป็นอะไรนะลูก
ว้าว
เสริมหล่อนะคะทุกคนป้าก็
ขี้คาดไง
ต้องไปพักด้วยนะฮะ
เลยจะ
อ้าวทีละฟองละฟองโอ้โห
เอาอีกแล้ว
จังว่า
นะคะ
ไข่ลอยในน้ำมันได้นะพี่น้อง
ลุงใหญ่เลย ป้าในบ้านใหญ่เลย
ฟูนะดูแล้ว
เฮ้ยผมพี่นะอยู่แถวนี้ผมมีคนขี้ข้านนะ
ชอบบรรยากาศที่นานะคะ
โอ้โห สมัยแต่ก่อนนะ
มีแต่คนมัน
วันนี้คลิปแรก
ถ้าไม่ได้ทานเจนะก็จะกินกับซอสน้ำ
ๆมีคน
อันนี้ก็จะมีอันเก่าอัน
มะเขือ แล้วก็
มาใส่เจ้า
ใหม่อยู่ด้วยกันนะคะแต่วันนี้รู้สึกคลิปนี้เนี่ย
ใส่ซอส ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วดาวโอ้ไม่ใช่
ป้ารู้สึกว่า
แบบว่าใส่
ซอสฝาเขียวนิดหนึ่งนะอร่อยมาก
คือมีความเป็นห่วงป้านะทุกคน
แต่มันไอ้นี้ลองมันไม่ดีอะดิไข่มันเยิ้มลง
ใครดูจนท้ายคลิปนะ แล้วคอมเมนต์กันด้วยนะคะทุกคน
ผมมีอยู่นี่มีแต่คนมัน
คือป้า เห็นแล้วป้าก็เลยลง
เอ้า
รู้สึกว่า
<laughs>
ตอนเด็กนะก็เขาก็ชอบหมาโตมา เขาก็รักหมามากๆนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่า
เนี่ยไป
ใคร
พักไว้พักไว้
โอ้มันมีคลิปเด็ดมันมีช็อตเด็ดโอ้มันจะให้ FC เบิ่งอยู่ช่องเพิ่น
นี่
คลิปเดียวช็อตเด็ดว่ามาดันว่า
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะโปรหม้อแปลงนะคะลุงบอกว่า จะพิเศษยังไงไม่รู้แหละเอาอันนี้มาด้วย
ไข่ดาวหกใบก็
เดี๋ยวพี่ชัยก็คงจะทำคลิปว่า
โอ้จะมีของมานำ
รถเต็ม นะเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลุงบอกว่า
โอ้
ให้แอดมินฝากพี่ชัยมาเลย
โอ
สงสัยย่าจะไม่ได้ขึ้นแล้ว
้ โอ
ย่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วจะเอาของที่ลุงสั่งมาเนี่ยขึ้นแทนดูท่าแล้ว
้
พอจะเต็มรถก่อน
เต็มรถโอ้ มีของแถมบ่
ฮะ
มี
<laughs>
ไอ
ของแถมบ่
มีจะแถมมาแถมโอ้โหกันเดี๋ยวรอดูนะคะเราจะเอามาลุ้นใส่กับโปรหม้อไฟหม้อแปลงไฟค่ะทุกคน
อ้าวแล้วครับผม
โอ
โอเคค่ะ
้
สำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้คอยข้างข้าใจอยู่แล้วลูกชายเจ้าจังไง
บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน
โอ้มีข่าวดีอะไรเนาะรอนะ FC รอเด้อนะคะ
เอาให้มันแน่
ข่าวอีกแล
ลูกชาย้เจ้า
วนะที่ป้านะพูดถึงข่าวดีนะ เราก็มาดูไข่นะต่อเลยนะ FC
มันคือบอกมาถ่ายคลิปเอาลูกชายเจ้า
ว้าว
มันหายไปไหนมันเก่ามือถึง 2-3 มื้อ
ไข่ฟองนี้สวยมาก ว้าวมันเต็มอิ่มเลยนะอิ่มเอิบเลยตอนนี้
สรุปแล้วมันบ่ได้ไปไถนาซอยมันบ่
นะ
มันบอกว่ามันจะไปแบกแอกมันได้แบก
ก็คือ 6จานก็6ฟองนั่นเองนะคะ
น้ำแดกอัน
ใครที่แบบมีความชื่นชอบนะในเรื่องของ
เพิ่น บอกเขากลางลูกชายเพิ่นเนี่ยไปเฮ็ดไปงานเนี่ยนะ
ทานกะเพราไข่ดาวนะคะ
ถามว่ามันแบก
โอ้
มันก็ได้ใส่อัน
นี่คือผู้เบื้องหลังของการเตรียมข้าว
นั่นคือตะกี้เด้
เจ้านี่
กองยืงปิ้งๆเลย
โอ
ตัวใหญ่ๆหั่นน่ะ
ปิ้งๆเลย
้นี่นะ FC
ปิ้งเต็มๆ
เต็มตึงเลย
จะเป็นๆเลย
เลย วางกล้องเต็มๆเลยว่ะโอ้
ถามหน่อยครับภาษา
เข้าใจแล้วเมื่อกี้
ทำไมเราต้องทำแบบนี้เวลาเขาสั่งอาหารตามสั่ง
ให้มันสวยมันสวย
มันสวยใช่ไหมคะ
แมน
โอ้แล้วทำยังไงวิธีของการใส่กะเพราลงไปเนี่ยเขาใส่ตรงไหนคะ
ฮะ
ป้าชาวบ้านจะใส่ข้าง
ใส่ข้างๆแล้วไข่ดาวเราจะวางตรงไหน
ๆไข่ดาวข้างบนเลย
ข้างบนเลย
แมน
โอ้ นี่นะคะเบื้องหลังของการขาย
ไข่ดาวระบำบนข้าว มันสวย
นะนี่นะคะ อาหารตามสั่งแล้วก็จะมีข้าว แล้วมีกะเพราอยู่ข้างๆ แล้วก็ไข่ดาวอยู่ด้านบนนะคะ
ต้องบีแมลงวันก่อน
จ้ะ โอ้ดีค่ะ นั่งพัดไปอ่ะ นี่นะเบื้องหลังนะเราดูเบื้อง
บีมา
เนี่ยลูกค้าแน่นยาชีบอกลูกค้าแน่นเลยวันนี้
ฟันแน่นค่ะนั่งตลอดนะคะ
แน่นมากเลยดู จ้ะจ้ะ
นั่งรอ
อ้าว6 ฟองได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้6 ฟองเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มนะคะผัดกะเพรา
เป็นขั้นตอนผัดกะเพรา
มันจะเท่ากันด้วย ถ้าเราทำแบบนี้มันจะเท่ากัน
จ้ะ ผัดกะเพรานะ
ต้องเฝ้าไข่ไว้เอ้ยไม่ใช่เฝ้าข้าวไว้นะ
ต้องทำแบบนี้เนาะเท่ากันเลยเนาะ
ภาษาต้องเฝ้าข้าวไว้นะ
บอกว่าจ้าจ้า
จ้ะ
โอ้ไข่ดาวเยิ้มสวยเลย
ต่อไปก็จะเป็นการลงกะเพรานะ
โอ้
นะคะ ของการผัดกะเพราเนี่ย1ไข่ดาวจะต้องสำเร็จแล้วนะคะ ต้องทอดก่อน
แล้วเราจะไปซื้อกระทะใหม่มาดูกัน
ป้าไทยบ้านบอกเดี๋ยวรอกระทะใหม่มานะคะจ้ะ
กระทะแบบนี้แหละขลัง
ใช่แต่เราก็ชอบอย่างนี้
กระทะแบบนี้ขลังใช่ไหม
มี FC คอมเมนต์มาบอกว่าทำไมหูกระทะมันดู
นี่แหละ
น่าสงสารจังโอ้แบบนี้แหละ
โอ้พี่น้องใส่พริก
ยิ่งเก่ายิ่งขลัง
กะเพรานะเดี๋ยวทุกคนจะได้จามกันหมดเลยนะฮะ จ้ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะออเดอร์มาแล้ว6ออเดอร์นะ FC ตอนนี้เราจะไม่รอการจามแล้วนะพี่น้องเราจะลงคลิปก่อนนะฮะ <laughs> เอาลงพริกไปแล้วครับ
ปิดจมูกครับทุกคน ปิดจมูกไว้ปิดจมูกไว้
มานี่ก่อน
เอาเตรียมจานมาเตรียมจาน
โอ้โหมาใกล้ไม่ได้เลยทำไม
เต็มเลย
ยาจีครับยาจีปิดจมูกครับ
ทุกคนต้องปิดจมูก
ทำไมทุกคนต้องปิดจมูก
ทำไมทุกคน
เพราะว่า
เพราะ
ต้องปิด
ตอนนี้
อะไร
จมูก
กะเพรากำลังลงแล้วครับ
กะเพรากำลังขึ้นใช่ไหม
โอ้โห อย่าจะใครจะจามเป็นคนแรก นี่นะคะ FC อ่ะ ดีค่ะ ก็ต้องมีการกะนะฮะว่าจะได้กี่จานกี่จานนะฮะ
โอ้สายเข้าแล้วพี่น้อง
นับตัวได้คลิปใหญ่นี่ก็ได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝาก
เดี๋ยวไม่ต้องปิดจมูก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี